สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาในสวนข่าคือเก่าค่ะ แต่ว่ามีความพิเศษ มื้อนี้ สิ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อยู่มือนี่อยู่ในมือนี่ ก็คืออ่าข่าสายพันธุ์แดงด่างยักษ์ค่ะ สายพันธุ์นี้เฮาทั้งสวนเฮาพัฒนาขึ้นมา ตั้งแต่ปี หกสี่เด้อค่ะเพิ่งเพิ่งได้สีที่สวยงาม สีที่สวยงามแล้วก็พร้อมที่สิแบ่งปันส่งพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ข่าสายพันธุ์นี้เด้อพี่น้องที่ไปที่มาเกิดจาก อ่าแม่พันธุ์เกษตรแดงแดงใหญ่พ่อพันธุ์ด่างยักษ์เด้อพี่น้องเฮาพัฒนาสายพันธุ์ อ่ามาได้สามปีสี่ปีค่ะเราก็เริ่มกัดสีมาเรื่อยๆค่ะในตอนนี้นี่คือผลงานค่ะ ผลงาน แล้วกระทั่งสวนเริ่มทรงแล้วเด้อค่ะ เริ่มทรงแล้ว อ่าโดยเฮาขุดเป็นหลุมปลูกค่ะ เนี่ยค่ะหนึ่งหลุมปลูกจะมีสองถึงสามต้นแบบนี้นะพี่น้องนี่ เขาจะส่งไป แล้วก็วิธีทางสวนส่งเขาจะบ่ตัดใบออกให้หมดเด้อค่ะเขาจะจงใบให้ลูกค้า เพื่อยืนยันสายพันธุ์เด้อค่ะเด้อลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรสายตรงเด้อพี่น้องมาสอบถามก่อนสั่ง เบอร์โทรเด้อค่ะ อ่าศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ สามสองหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเก้า ระวังเพจปลอมเด้อพี่น้อง ถ้าเพจปลอมนี่ อ่า อ่าญาติพี่น้องจะบ่ได้สายพันธุ์ที่ ต้องการเด้อค่ะเด้อระวังดีๆเนี่ยค่ะถ้าเป็นไปได้โทรสายตรงอย่างเดียวค่ะหรือว่าเขามาเบิงในสวน นอกบ้านหน้าเด้อพี่น้องพิกัดอยู่บ้านห้วยโจด ตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เอามาเบิงใกล้ๆพี่น้องมาเบิงความสวยงาม การปลูกเด้อพี่น้อง ปลูกคือกันกับข่าทั่วไปค่ะ ความเหมาะสมเขาสามารถอยู่ในบ้านจัดสรร หรือว่าในบ้านสวนที่สวยงามค่ะพี่น้อง สาย กินได้และสวยงาม ค่ะ ที่ไม่ใช่แค่ข่าเด้อพี่น้องเขามาเบิงได้เด้อค่ะ สวนข่าหนองบัวลำภู